สวัสดีครับอยู่กับช่องทีเด็ดเสี่ยนนท์นะครับ โอ้ย ฝน <laughs> ฝนตกอะไรตอนนี้เนี่ย จะขึ้นได้หรือเปล่า ฝนตกเลยนะครับ ฝนตก ฝนตก ขนาดนี้ถือว่าไม่รินนะ ถือว่าตกแบบ ตกเม็ดใหญ่อยู่ครับ แต่ไม่ได้ตกหนัก ตกเรื่อยๆ มาชมว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ จะมีลื่นหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะมีลื่นนิดหน่อยแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินแบบดินทรายเปียกนะครับ ดินทรายอมน้ำ มาชมกัน ถอยใส่ดินกันครับ อู้ ลื่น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  อันนี้ขุดบ่อไว้ให้ขี้ตมนะครับ ไว้ใส่ขี้ตมนะครับ โอ้ย ดูฝนตก ฝนตกก็ โอ้โห ทำงานลำบากครับ ฝนตกแบบนี้ แต่ก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าไม่ทำ เวลามันตกหนักแล้วมันก็ทำไม่ได้ครับ งานมันก็ไม่เสร็จ รถผมกระจกหน้ามันจะไม่ค่อยเปียกฝนเท่าไหร่นะครับ เนี่ย แล้วก็จะไม่ค่อยโดนแดด เพราะว่ามีหมวก หมวกมันยาวครับ หมวกตัวนี้ 2 เมตรอะ 2 เมตรนะครับ หมวกตัวนี้ ค่อนข้างดีเลยครับ เวลากันแดดอะไรได้นะครับ สบายนะครับ อยู่กับที่จับโทรศัพท์เหมือนเดิม <laughs> มาชมว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ขึ้นบ่อแบบฝนตกนะครับ อ๋อ มา โอ้ มีลื่นนะ มีลื่น โอ้โห ลื่นจัดเลย ฝนตก ฝนตกก็ตกหนักอยู่นะครับ แต่มัน ถ้าตกแบบเนี้ย ถ้าตกนานๆนะทำงานไม่ได้เลยนะครับ ที่เททำไม่ได้ ลื่นแล้วครับ โอ้ย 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 <laughs> โอ้ ลื่นแล้วครับ โอ้ย ลื่นนะครับ ลื่นนิดหน่อย โอ้ในหมู่บ้านก็ตกหนักเลยครับ แต่บ่อเราก็ยังไม่หนักนะยังไม่เปียก โอ้แต่ในหมู่บ้านเปียกแล้ว โชคดีที่บ่อเรามันไม่เปียก <laughs> รถเราไม่ต้องปัดน้ำฝนนะครับ น้ำมันไม่เปียก เปียกแต่ข้างล่างนี่ครับ ข้างบนไม่เปียกนะครับ ลื่นแน่นอนเลยงานนี้ <laughs> โอ้เลี้ยวแทบไม่ไปอ่ะ ดูถนน ถนนเปียกหมดแล้ว <laughs> แบบนี้มอเตอร์ไซค์อันตรายครับมอเตอร์ไซค์ลื่นล้มได้เลย แต่ ถ้าตกต้องตกหนักๆครับตกเบาๆอย่างนี้มันทำให้ลื่น ถ้าตกหนักก็คือตกแบบทำงานไม่ได้เลยดีกว่า ถ้าตกแบบนี้ทำให้แต่ทำงานลำบากทำให้แต่ลื่นครับทำได้แต่ว่า อันตราย จะเทได้ไหมเนี่ยเรา ตรงนี้อันตรายนะครับลื่น ต้องระวัง รถเปล่าเนี่ยลื่นมาก <laughs> น่าจะถอยไม่ถึงไหนหรอก ถอยได้นิดเดียวก็ลื่นแล้ว ถอยได้นิดเดียวครับ ลื่น จะออกได้ไหมเนี่ย โอ้ตกหนักเลยอะ ไม่หนักหรอก แต่มันตกแบบทำให้ลื่นอะดินนี่มันลื่นอยู่แล้ว แล้วยิ่งฝนมาตกอีก ลื่นกว่าเดิมอีกครับ นี่ เละหมดเลยที่เท <laughs> โอ้ สนามพังหมดเลยครับนี่แต่ก็เละได้อย่างเสียอย่าง ได้ถมที่ครับ แต่ว่าสนามพังนะครับ อ้าวเฮ้ย ฝนสาดมาได้ไงเนี่ย ทำงานไม่ได้แล้วครับ แบบนี้จบข่าว ที่เทถอยไม่ถึง จบข่าวแล้วครับท่านผู้ชม ในที่สุดวันนี้ <laughs> มันก็ ถล่มเราจนได้ <laughs> มันจะเอามาหลายวันแล้ว แต่ว่ามันไม่เอา มันมาเอาวันนี้ มาดูคันแรงประจำทีมงานครับ รถแรงประจำทีมงาน รถพี่มอสนะครับ มาชม จะรอดหรือเปล่า แต่ไม่มีใครรอดหรอกมันลื่น แต่ว่าจะติดไหมแค่นั้นแหละ มันชอบติดไง เวลาเราเทเสร็จแล้วมันลื่น มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้เบรกไม่อยู่อ่ะ เอา ถอยทางนู้นเลยครับ โอ้ย อยู่ไปไม่ได้ <laughs> ทำงานแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะครับฝนตก โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ